ตอนที่ถ่ายทำเรื่องนี้หน่อยเป็นยังไง
Could you tell us a little bit about when you're filming this movie, Rent Boy? What is your experience?
Actually, I got a lot of experience in this movie, and I met a lot of friends. On Wai Han, on Pichi. We first we met, we are like a family, like brother, sister, and then we got a lot of experience in this movie. But you know, how to say that? We don't have a special thing. Everything's the special. That's why. <laughs> Yeah.
เรารู้สึกไงภาพยนตร์นี้มีกระแสตั้งแต่ตัวที่จะจับคู่กับน้องพิชชี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
Even before the filming, it's so popular and it's been a talk of the town. How do you feel about that?
<laughs> How do you feel? So I'm really happy. I'm really happy. I'm really excited to meet actor from Cambodia, Bong Wai Han, and also the Miss Cambodia, Miss Cambodia, right?
Yes, like Miss Grand Cambodia.
Miss Grand Cambodia. So I really wanna meet the first time. So <laughs> I'm really happy. <laughs>
น้องพิชชี่นะคะประกบทั้งสองหนุ่มที่เป็นหนุ่มฮอตระดับโลกเลยรู้สึกไงบ้างคะ
เนาะ คือรู้สึกดีใจค่ะได้แบบว่าพัฒนาตัวเองไปในที่ทางที่แบบว่าใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กคือการแสดงละครค่ะคือหนูชอบมากๆแล้วก็ได้แสดงกับ ดาราเมียนมาที่แบบว่าดังมากๆ popular มากๆแล้วก็ดาราของ Cambodia ด้วยค่ะแล้วก็พี่ๆเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้ชายที่แบบว่าอบอุ่นมากๆค่ะเวลาเราถ่ายด้วยกันหนูเหมือนน้องสาวของพี่ๆทั้งสองคนเลยค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยเพราะทุกครั้งจะเป็นละครถูกไหมคะ
ใช่ค่ะจะเป็นซีรีส์นี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกค่ะ
ค่ะ เรื่องนี้เรารับบทเป็นอะไรยังไงนะคะ
หนูรับบทเป็นเจนนี่ค่ะ เป็นน้องสาวของพี่โบราโบราในเรื่องค่ะ แล้วก็เป็นแฟนของป่ายค่ะ แล้วก็จะมี เหมือน destiny เกิดขึ้นค่ะ ในคืนเดียว
จริงๆเหมือนแค่ปล่อยเนื้อเรื่องมานิดหน่อยหลายคนก็จับจิ้นเราระหว่างพิชชี่กับคุณไปแล้วหลายคน cheer up เลย
คืออยากจะขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ที่แบบว่า cheer up พวกเราแล้วก็จินเราทั้งสองคนด้วย เพราะว่ามันเป็น moment แบบว่า brother and sister แต่ทุกคนแบบว่าดูแล้วน่ารัก แล้วก็ทำให้ละครเราโด่งดังไปด้วย ก็อยากขอบคุณมากๆนะคะ ที่เอ็นดูค่ะ
คุณไป how do you feel when you're ship with her, คุณ Pichi? Everyone is so loving this ship.
<laughs> She's cute, but she's my sister, my younger sister. Yeah, I love her.
คุณคัทล่ะคะร่วมงานกับคุณไปทาคนแล้วก็น้องพิชชี่เป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
สำหรับผมร่วมงานกับคุณไปตะกรกับน้องพิชชี่มันแบบสนุกมาก คุณไปก็เป็นโมเดลลิ่งก็นักแสดงมี การแสดงเก่ง แล้วก็พิชชี่ก็แสดงเก่งด้วยผมก็ ไม่กลัวนะตอนที่เขาแสดงผมก็แสดงแบบธรรมชาติกับ
One.
สองคนนี้ก็เหมือนพี่น้องก็เหมือนพี่เหมือนไปตะกอนตุกกี้อ่ะก็ ตอนที่เล่นอ่ะก็เหมือน family ครอบครัวแล้วก็พูดอะไรก็ได้ก็แสดงแบบธรรมชาติธรรมชาติจริงๆในการแสดงถ้า ไม่สนิทกันแสดงไม่ได้ใช่ไหมพี่อันนี้
ค่ะ แต่ตอนนี้สนิทกันมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ ใช่สนิทกันมากไม่ได้เจอกันก็ไม่ได้ร่วมงานกันแล้วก็ภาษาก็แตกต่าง
ค่ะ
แต่มารวมในถ่ายหนัง Rentboy อ่ะก็เหมือนดิสนีย์อ่ะก็มาคุยงานคุยบทมันง่ายรู้เรื่องอ่ะก็เล่นได้อย่างดี ก็สำหรับผมผมดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับคุณพิชชี่กับคุณไปตะกอนก็เหมือนพี่น้องของผมเลย
ค่ะอย่างคุณไป
น่ารักมาก
ค่ะ
คุณไป how do you feel about working with legendary comedian in Thailand คุณตุ๊กกี้ and also คุณโกติ
Oh yeah. P Tuki and P Kuti.
ตี้
They, how to say that? They really friendly. They really friendly. I never met before, but when I met them, I feel like, oh, they are very special. They're really, really good, professional, and also I'm their fan.
อย่า
I'm their fan, so I'm really happy to chill with them here.
พิชชี่ล่ะคะได้เจอพี่ตุ๊กกี้ด้วยแล้วก็พี่โกติด้วย
คือพี่ตุ๊กกี้กับพี่
กุตี้
กติค่ะพี่กติกับพี่ตุ๊กกี้ค่ะชื่อเหมือนกันมากๆค่ะ คือพี่ทั้งสองคนคือน่ารักมากๆค่ะคือหนูไม่ได้เข้าฉากด้วยแต่หนูไปเล่นวันที่พี่เข้ามากูหนูไปต้อนรับค่ะเป็นแบบว่าคน Cambodia ตัวแทน Cambodia ไปต้อนรับพี่ทั้งสองคนพี่ทั้งสองคนมีความสามารถมากๆค่ะความสามารถคือดีมากๆเลยพี่ทั้งสองคนจะเป็นไอดอลของหนูค่ะก็แสดงได้เก่งมากๆค่ะ
อย่างคุณคัทได้เข้าฉากกับพี่ตุ๊กกี้ด้วยไหมคะ
ครับ
เป็นยังไงคะ
ก็ อยากบอกพี่ตุ๊กกี้นะครับ พี่ตุ๊กกี้เอาใจคุณกัมพูชาหลายเยอะมาก หนึ่งในนั้นก็มีผมด้วยผมดูหนังพี่ตุ๊กกี้พี่กุตตี้ตั้งแต่ ผมช่วงมหาวิทยาลัยอ่ะ
ค่ะ
ก็ ผมชอบมากก็เป็นไอดอลของผมแล้วก็ในวันหนึ่งผมก็ได้ร่วมงานกับพี่ตุ๊กกี้พี่กุตตี้ผมก็ ดีใจมากดีใจมากเพราะว่า พี่ๆก็
Oh,
professional ในการแสดงก็รับเป็นตลกอ่ะ ผมก็ได้เรียนการแสดงมาจากพี่ๆมันหลายหลายอย่าง
thank you so much.
I said understand you.
หลายอย่าง ผมยินดีมากก็ขอบคุณพี่ตุ๊กกี้พี่กุตตี้ ที่ได้ร่วมงานกับผมผมดีใจมาก
Worry about your
Finally
The best.
The final, lastly, we want you to leave a message for your Thai fan, inviting them to come watch Rent Boy.
Okay. This movie is the romance comedy. So if you watch this movie, you will get happy and enjoy. So please can I watch a movie? <laughs> I don't know how to say.
ถ้า ทุกคนอยากทราบว่าบทบาทในเรื่อง Rent Boy เป็นยังไง ก็อยากมาดู Rent Boy ทุกภาพยนตร์ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับฉายตั้งแต่วัน 28 มีนา เดือนนี้แล้วนะครับ ขอให้ทุกคนมาดูแล้ว มาหลับ Funny Movie จาก
ตอนนี้
Rent Boy
คือหนูอยากจะฝากเรื่อง Rentboy ในหัวใจของคนไทยทุกๆคนด้วยนะคะ มา support หนังของเราด้วยนะคะ ที่เป็นหนังที่แบบว่าได้ความสุขมากๆเลยกลับบ้านค่ะ เพราะว่ามีแต่เสียงหัวเราะ แล้วก็ได้ดูแบบว่า อะไรที่ comedy ที่เกิดจากเราทั้งสองคนด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วย support หนังของเอเชียของเราด้วยนะคะ ฝากหนังนี้ในหัวใจของทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะครับเจอกันนะครับ
โอเคค่ะ
<laughs>
ถ่ายรูป take photo หน่อยกันค่ะ
โอเค
ถ้าพูดอะไรผิด